ทำนายทายทักกับครูติ๋มและก็LeeShareนะคะ วันนี้เราจะมาพูดด้วยเรื่องของกรรมและการกระทำนิดนึงค่ะ มีคนตั้งคำถามว่าโอ๊ยชีวิตฉันพังเพราะกรรม หรือจริงๆชีวิตพังเพราะการกระทำกันแน่คะ
ค่ะ ทุกคนน่ะนะคะ โดยมากพอคิดอะไรไม่ออกก็โทษกรรมนะคะ เป็นกรรมเป็นเวรประมาณนี้
เอาก็ทำให้เราแบบสบายใจขึ้นไงคะ
ให้เราสบายใจขึ้นไงคะ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่หรอกค่ะ การกระทำของตัวเรานั่นแหละ เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ เพราะว่าเราเกิดมาแล้วเป็นมนุษย์สมบูรณ์ครบ 32 ประการ มีสติสัมปชัญญะรำลึกรู้ทุกอย่าง เพราะการกระทำของแต่ละบุคคลนั่นแหละ คุณทราบอยู่เต็มอกแล้วล่ะว่าคุณทำอะไรลงไป คุณทราบแล้วนะคะ เพียงแต่คุณยอมรับได้หรือไม่ว่าถูกหรือผิด หรือหาเหตุผลมากลบเกลื่อน อันนั้นคือการกระทำของคุณค่ะ
ค่ะ ซึ่งกว่าจะเกิดเป็นมนุษย์นั้นยาก คือหลายคนโทษกรรมโอ้
ยากมาก อะฮะ
ชาติที่แล้วสมมุติว่าเชื่อเรื่องชาติภพมานะคะ
อืม
ก็
อะฮะ
ชาติที่แล้วทำกรรมมาเยอะชาตินี้ฉันก็เลยต้องลำบาก คุณรู้ไหมว่าเกิดเป็นมนุษย์อะยากสุด
ยากที่สุดแล้วนะคะ
พระพุทธเจ้าก็ได้บอกไว้ใช่ไหมคะมีการเปรียบเปรยอะไรหลายสิ่งที่เกิดจากการเป็นมนุษย์กว่าจะเกิดขึ้นมาได้
ค่ะ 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 พระองค์ท่านจะเปรียบเอาไว้นะคะบอกว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันแสนจะยากนะคะ เปรียบเหมือนกับเต่าตัวหนึ่งแล้วตาเขาบอดนะคะ อยู่ในมหาสมุทรกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็มีบ่วงอยู่บ่วงหนึ่งให้เต่านั้นลอดบ่วงให้ได้นั่นแหละเท่ากับการเกิดเป็นมนุษย์ดูซิว่ายากขนาดไหนเปรียบเทียบดูมันยากขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยทำให้เราได้มีโอกาสได้ทำบุญใช่ไหมคะได้ทำบุญสุนทานได้ทำประกอบกรรมดีทุกอย่างนะเป็นอย่างอื่นทำไม่ได้นะคะเป็นมนุษย์ดีที่สุดแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ารู้สึกทุกข์ใจหรือว่าเอ๊ะฝ่าฟันชีวิตจังเลยช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
บางทีอาจจะไปบอกว่าเป็นกรรมของเราก็ได้เพื่อให้ตัวเองสบายใจ
อืม
แต่สุดท้ายต้องดูวันนี้เรากระทำอะไรอยู่
ใช่
ใช่ไหมเพราะอยู่ที่การกระทำทีนี้มีคนในข่าวแล้วกันซึ่งโด่งดังมากที่จะขอยกมาเป็นกรณีศึกษาแล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าบุคคลคนหนึ่งเติบโตมาในครอบครัวที่ดีมาก
ค่ะ
การเรียนการศึกษาทำงานก็ดีรับราชการตำรวจแบบนี้ค่ะชีวิตก็คือดำเนินมาดีทุกอย่างหน้าตาก็ดี
ค่ะ ดีเลย ค่ะ
ครอบครัวก็ดีภรรยาก็ดี
ค่ะ
แต่ว่าชีวิตณวันหนึ่งเกิดความผิดพลาดในหน้าที่การงาน
อืม ค่ะ
ทำให้ตัวเองต้องถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
จะอธิบายในทางโหราศาสตร์ยังไงดีคะ
ในทางโหราศาสตร์ก็แม้ในพื้นดวงถ้าสมมุติว่าได้สังเกตดวงของท่านน่ะนะคะก็จะเห็นได้เลยว่ามันจะมีจุดที่เสียหายนะคะคือ1การทำลายตัวเองนะคะการทำลายตัวเองเนี่ยจะบอกเลยนะคะผู้ที่จะกระทำอัตวินิบาตกรรมก็คือฆ่าตัวเองได้เนี่ยในดวงชะตาก็จะบอกในแผนที่ดวงชะตาจะบอกเลยนะคะแล้วก็ สิ่งที่ทำให้เขาผิดพลาดก็คือการกระทำของเขาเป็นตัวองค์ประกอบเนาะในดวงชะตามันบอกแค่นี้แต่ว่าจริงๆแล้วอะเขาก็ไม่ทราบหรอกว่าเขาจะต้องมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าการกระทำของเขาที่มันนำมาสู่ปลายหนทางสุดท้ายคือจบลงแบบนี้
ค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าชะตากำเนิดบางทีอาจจะมาดีแล้ว
นะคะ อืม ดีแล้ว
เพราะว่าชีวิตตั้งแต่เกิดจนกระทั่ง
ค่ะ ก็ดีมาตลอด
เติบโตมาดีมาโดยตลอดแปลว่าตรงเนี้ยชีวิตพังไม่ใช่เพราะกรรมแล้ว
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่แล้วเพราะ
แต่จะเกิดจากการกระทำ
การกระทำนะคะ
ในช่วงบางจังหวะของชีวิตที่อาจจะผิดพลาดใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วทีนี้พอโอเคว่า
อา
เขาจะมีคำว่าชดใช้กรรม
อืม
ในคุกในตาราง
ใช่ค่ะ
การชดใช้กรรมในคุกในตารางในทางพุทธศาสตร์หรือว่าในทางโหราศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
มันสามารถชดใช้กรรมตรงนั้นได้ไหมคะ
ในทางเอาแยกเป็นทางพระศาสนาก่อนเนาะพระศาสนาเนี่ยทำสิ่งใดไว้ก็ต้องรับสิ่งนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
สมมุติว่าหนูไปทำให้คนอื่นเขาบาดเจ็บหนูก็ต้องบาดเจ็บนะคะตอบแทนมามันจะต้องได้รับผลสนองแบบนั้นนั่นคือไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าในทางโลกของเรานะคะเมื่อทำผิดทำบาปไปชดใช้ก็คือไปอยู่ในที่จองจำคุมขังก็คือว่าตัวเองได้ชดใช้กรรมตรงนั้นไปแล้วนะคะคือผลจากที่เราทำไม่ดีมาเราก็ต้องไปถูกกักขังไม่มีชีวิตอิสระอีกต่อไปแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
นะคะเพราะมันก็ต้องแยกเป็นทางโลกกับทางธรรมะนะคะทางธรรมะเนี่ยก็คือต้องไปคืนอะนะ
อืม ค่ะ
เราไปทำให้ใครเขาตกล่วงสิ้นชีวิตไป ชีวิตเราก็ต้องถูกตกล่วงเหมือนกันนะคะก็แบบเดียวกัน
อืมค่ะ อืม
ค่ะ
น่าจะตอบคำถามตรงนี้ได้ดีนะคะว่าคำว่าชดใช้กรรมในคุกในตารางมันก็เกิดขึ้นจากการกระทำไปกระทำอะไรไว้
ค่ะ ค่ะ อืม การกระทำ ค่ะ
แล้วพอชดใช้กรรมทางโลกก็คือติดคุกติดตารางพอพ้นคดีก็ออกมาใช้ชีวิตเป็นปกติก็สิ้นสุดตรงนั้น
ออกมาได้แต่ในทางธรรมยังไม่จบนะ
ใช่แต่ทางธรรมยังไม่จบ
ไม่จบไม่จบนะคะ
ประเด็นอยู่ตรงนี้เลย
ค่ะประเด็นอยู่นี้เลยคือไม่จบ
ค่ะ
นะคะต้องตามไปนะคะจนกว่าจะสิ้นกรรมนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะดีเลยค่ะถ้าพูดถึงเรื่องความโดดเดี่ยวบางคนก็อยู่เป็นครอบครัวแน่นอนว่าเราเกิดมามีพ่อมีแม่ใช่ไหมคะถ้าสมบูรณ์หน่อยก็อยู่ครบ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
คุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
แต่บางที คนที่เกิดมาดีแต่ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงจากการกระทำที่ไม่ดีของคนที่ดูแลเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นั่นน่ะสิ
ทำให้เด็กคนหนึ่งอาจจะเติบโตมามีความผิดเพี้ยนไปแบบนี้เราจะมองว่าเด็กมีกรรมหรือว่าจริงๆเป็นการกระทำของพ่อแม่คะ
อันดับแรกเลยคือผู้เลี้ยงดูนะคะเพราะว่า
อา
น้องอะเด็กทุกคนน่ะเหมือนผ้าขาวน้องแชร์ขาเขาไม่ทราบอะไรเลยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ให้เขาเกิดมานะเป็นความรักของพ่อกับแม่ถึงได้มีน้องเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ที่สุดเพราะฉะนั้นการหล่อหลอมหรือการเลี้ยงดูสำคัญที่สุด ใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่จะหล่อหลอมเขาเป็นยังไง ทำให้เขาเป็นยังไงเขาก็จะฟังผู้ที่เขาใกล้ชิดที่สุดคือคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละ นะคะทีนี้ว่าถ้าพูดถึงดวงชะตาดวงชะตาน้องอาจจะดีมากๆแต่ว่าการหล่อหลอมหรือการกระทำของผู้ที่เลี้ยงดูเขานั่นแหละสำคัญกับเขามากที่สุด
อืม
ทำให้เขาเกิดความเชื่อเพราะเขารักอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
รักแม่รักพ่อรักแม่เชื่อพ่อเชื่อแม่ ในเมื่อพ่อแม่แนะนำให้ทำอะไรเขาก็ทำไปตามนั้น
อืม
นะคะ นอกจากว่าเขาโตขึ้นมีวุฒิภาวะของความคิดมากขึ้น เขาก็จะคิดได้เอง
อืม
ว่ามันไม่ใช่ละหรือว่าเขาไม่ต้องการเป็นแบบนี้
ถ้าชะตาเขากำเนิดมาดีแล้วสามารถพัฒนาปัญญาได้บางทีเขาอาจจะ
อืม ค่ะ อืม เขาเปลี่ยนได้ค่ะ
ในวุฒิภาวะหนึ่งเขาอาจจะเปลี่ยนได้
เขาเปลี่ยนได้ค่ะ ถ้าเผื่อว่าเขาเติบโตขึ้น น้องเติบโตขึ้น
อืม
แล้วก็วุฒิภาวะทางความรู้ของเขามีมากขึ้น ดวงชะตาเขาไม่ได้ถูกบังคับให้เป็นในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ต้องการให้เป็น
ค่ะ อา
เขาก็เปลี่ยนตัวเขาเองได้
ค่ะ
ครูเห็น หลายหลายท่านนะคะ มีน้องท่านหนึ่งบอกว่า ต้องขออนุญาตนะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากให้ลูกเรียนแทนตัวเอง
อา
นะคะ อยากให้ลูกเป็นหมอเงี้ยตัวเองไม่ได้เป็นหมอ ก็บังคับตั้งแต่เล็กเลยว่า
อืม
ต้องเป็นหมอให้ได้นะ ลูกต้องใส่เสื้อกาวน์เป็นนายแพทย์ให้ได้นะ คือใส่สมองไว้แต่เล็ก แต่น้องอ่ะ
อืม
เขาก็ต้องตามใจพ่อแม่เนาะ
อืม
ส่งไปเรียนพิเศษยังไงอะติวเป็นหมอได้ แต่ลึกๆแล้วเนี่ย ในใจน้องไม่ได้อยากเป็นหมอเลย น้องไม่ได้อยากเป็นหมอเลย น้องอยากเป็นศิลปิน อยากวาดรูป ใช่ไหมคะ วันหนึ่งเขาก็ทะลุ เขาก็บอกว่าพอละ เขาเป็นหมอมาให้พ่อให้แม่แล้วนะ ต่อไปนี้เขาไปวาดรูปดีกว่า
อืม
นะเขาก็เกิดความรู้สึกของเขาเองว่าเขาขายผลงานเขาดีกว่า เขาเป็นนักวาดรูปดีกว่า
อืม
นี่แหละค่ะ เพราะว่าคนที่หล่อหลอมเป็นคนใกล้ชิดสำคัญที่สุดน้องแชร์
ค่ะ
นะคะแล้วดวงชะตาคือเป็นของท่านผู้นั้นอยู่แล้ว พอเขาเติบโตขึ้นเขาจะเลือกเขาได้เองเขาเลือกทางเดินเขาได้เอง
อืม ค่ะ
ค่ะ
อาจจะพูดอย่างนี้ได้ไหมคะว่าเกิดมาอาจจะ
อืม
มีกรรมบางส่วนที่ต้องเกิดมาสัมพันธ์กับคนที่เป็นบุพการี
อืม ใช่ๆ
แล้วก็อาจจะต้องดำเนินกิจกรรมบางอย่างด้วยการกระทำของบุพการีไปอาจจะเชื่อมจงเชื่อมจิตกันไปแต่ว่าวันหนึ่งถ้าหากว่าน้องเกิดมาในชะตาที่ดีพอ
ใช่ ค่ะ ค่ะ เขาทราบ
เขาทราบแล้ววุฒิภาวะอาจจะทำให้หล่อหลอมให้น้องกลายเป็นเดินในทางที่ถูกต้องได้
อีกอย่างหนึ่ง ค่ะ อีกอย่างหนึ่งเลย
อีกอย่างหนึ่งได้เหมือนกัน
เขาจะเลือกได้เอง
อืม
มนุษย์ free will เหรอค่ะน้องแชร์ขาเขามีสิทธิ์เลือก
อืม
เราจะไม่มีสิทธิ์บังคับเขาเลยถึงจะเป็นลูกของเราก็ตาม แต่เขามีสิทธิ์ที่จะเลือก เขามีเจตจำนงของเขาอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ใน คือคุณไม่อยากจะไปพูดว่า คือพ่อแม่ลูกเนี่ยคือความสัมพันธ์ที่เป็นทั้งบุญกรรม เป็นทั้งความเชื่อมโยงในดวงชะตาของในดวงชะตากำเนิดอยู่แล้วภพพันธุคือภพของพ่อแม่ใช่ไหมคะ แต่บางทีอ่ะตัวเองอ่ะ ในดวงชะตาเนี่ยมันไปขัดแย้งกัน
อืม
นะคะ ดาวตนุรักษ์ของเรากับพ่อกับแม่เกิดเดินเป็นอริต่อกันอย่างเงี้ยอริหมายถึงว่าความขัดแย้ง นะคะ ไม่ได้เป็นศัตรูมากมาย แต่ว่าความคิดน่ะมันคนละอย่าง คือเราคิดอย่างนี้แต่พ่อแม่ใช่เราคิดอย่างนี้ ให้เราเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ คือพยายามมันขัดกัน
อืม
คือมันไปด้วยกันไม่ได้
อืม
ใช่ไหมแต่ถ้าบอกว่าเกิดมาแล้วว่าดวงชะตาของเราหรือดาวประจำตัวของเรากับของพ่อของแม่เนี่ยสมานกันได้ดี มันก็เหมือนกับ เป็นอะไรอะอภิชาตบุตรเป็นลูกที่เกิดมาทำให้พ่อแม่ชื่นใจพ่อแม่พูดอะไรเขาก็ทำได้ดีและทำตามนั้นได้ด้วยคือสอดคล้องกันไปหมด
อืม
การเลี้ยงดูอบรมมันก็จะส่งเสริมให้เขาดีขึ้นๆนะคะ
อืม อันนี้ก็บุญกรรมก็ส่งมาส่วนหนึ่งด้วยการกระทำในปัจจุบันก็อีกส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมกันไปด้วย
ค่ะ ใช่ๆค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะที่ครูติ๋มบอกว่าเป็นเรื่องของภพอริอาจจะพ่อแม่กับเราเป็นอริกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
วิธีการที่จะเลี่ยง การขัดแย้งกันตรงนี้ค่ะมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าดวงชะตาเกิดขัดแย้งกันเดี๋ยวต้องแปลความหมายนิดหนึ่งอริในภาษาโหราศาสตร์อะนะคะแปลว่าความขัดแย้งแปลว่าอุปสรรคปัญหาหรือโรคภัยไข้เจ็บได้ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าดวงชะตาเกิดขัดแย้งกับคุณพ่อคุณแม่แบบนี้เราต้องการลดทอนไม่ให้มีการขัดแย้งเนี่ยเราก็ต้องหาบุคคลใดบุคคลหนึ่งจะเป็นญาติก็ได้
อืม อืม
ใกล้ชิดนะคะมาเป็นคุณแม่ที่สองหรือเป็นพี่เลี้ยงหรือเป็นอะไรให้
อ๋อ
นะคะแบบนี้พอแล้วนะคะน้องก็จะมีอีกบุคคลหนึ่งที่น้องสามารถจะคุยได้
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่เป็นตัวเป็นผู้ประสานระหว่างพ่อแม่กับตัวน้อง
โอ
ให้มีค้วามเข้าใจ
ค่ะ
นะคะ ชีวิตคนไทยไม่ได้โดดเดี่ยวเกินไปนะคะยังไงเราก็มีญาติพี่น้อง
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของวงญาติสำคัญที่สุดนะคะสมมติว่ามันขัดกันจริงๆเนี่ยคนที่จะพูดได้คือคนที่ใกล้ชิด
อืม
ในวงศาคณาญาติด้วยกันหาสมาสักคนหนึ่ง
อืม ค่ะ
ที่น้องไว้ใจได้แล้วก็น้องยินดีที่จะถ่ายทอดความรู้สึกแล้วก็เป็นสะพานเชื่อมระหว่างพ่อแม่กับตัวน้องนะคะให้เกิดความ
อืม
รู้สึกที่ดีต่อกันหรือการพัฒนาที่ดีสำหรับน้อง
ค่ะ
ค่ะ
เราแยกตัวเองออกมาได้ไหมคะเพื่อจะได้ไม่ต้องปะทะกับพ่อแม่แยกบ้านกันแบบเนี้ยค่ะ
อืม ดีเลยถ้าทำได้เนาะแต่ถ้าบอกยังไม่มีภาวะที่จะอยู่คนเดียวได้เนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องปัจจัยการเงินการอะไรอย่างเงี้ยมันยาก
อืม อืม
กว่าที่เด็กคนหนึ่งจะออกมาอยู่คนเดียวได้เนี่ยคือมันเยอะ
อืม
ใช่ไหมคะคือยังไงก็ต้องอิงพ่ออิงแม่อยู่
ค่ะ
จนกว่าเขาจะสมบูรณ์อะถ้าเขาสมบูรณ์จริงอะถ้าเผื่อเขาขัดแย้งเขาก็จะออกมาเองเขาบอกเขาก็ไม่ทะเลาะกับพ่อแม่ดีกว่าบาปกรรมมีหลายคนเคยพูดบอกว่าพูดถึงพ่อคุณแม่แล้วก็เดี๋ยวก็จะกลายเป็นทะเลาะกันอีกแล้ว ก็ออกมาดีกว่าพูดน้อยหน่อยแต่ก็ไปหาก็รักใคร่บูชาเหมือนเดิม
<chuckles> เออ ค่ะ
ค่ะแบบนี้
ก็เป็นอันรู้กันว่าความสัมพันธ์ในบ้านอาจจะทะเลาะกันบ่อยอาจบางทีอาจจะเกิดจากชะตาของแต่ละคน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ มันขัดกัน
มันขัดกันอยู่แล้วนะคะถ้าเราทราบก่อนเราก็เลี่ยง
มันขัดกันค่ะ ค่ะเราทราบก่อนเราก็เลี่ยง
มีวิธีเลี่ยงหลากหลายที่ครูติ๋มแนะนำไปเมื่อสักครู่
ค่ะ ค่ะ
นะคะทีนี้ในภาพใหญ่บ้างนะคะ
อืม
เรารู้สึกว่าอันนี้พูดแทนชาวบ้านแล้วกันนะ
อืม
บางนโยบายภาครัฐอาจจะดูอริกับเราเหลือเกิน
ค่ะ ไม่เอาเลย
<laughs> คือขัดแย้งกับเรา
<chuckles> ขัดแย้งกับเรามาก
ที่เราอยากจะต้องการแต่ไม่เป็นไปตามนั้นยกตัวอย่างอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าถึงทุกคนคือเรื่องประกันสังคมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือหลายๆครั้งรู้สึกว่าคำว่าประกันสังคมน่า
อืม
จะดูแลเราได้
ใช่
ระหว่างที่เราเติบโตทำงานและเสียประกันสังคมหรือแม้กระทั่งในวัยชราเกษียณแล้วที่ต้องการบำเหน็จบำนาญมา
ค่ะ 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 ค่ะ
ปรากฏว่านโยบายเหล่านี้อริกับเราอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ขัดแย้ง
จะมี จะมองเรื่องดวงเมืองกับเราหรือมองเรื่องอะไรกับเราดีคะ
ต้องเป็นดวงของประเทศกับประชาชน
ดวงประเทศนะคะอืม
ค่ะ กับประชาชนนะคะเพราะว่าในภาพรวมภาพใหญ่ ที่เป็นดวงเมืองเขามีลัคนาดวงเมืองเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่1ท่านทรงวาง ลัคนาดวงฤกษ์ของเมืองเพราะฉะนั้นก็จะมีพบประชาชนนะคะแล้วก็การบริหารจัดการเนี่ยเขาจะมีอยู่แล้วนะถ้าเผื่อว่าที่มันเกิดการขัดแย้งหรือไม่ลงตัวกันเนี่ยคือดาวที่โคจรอยู่ณปัจจุบันนี้ทำมุมที่เสียหายนะคะเรียกว่าเป็นอริต่อดวงเมืองอย่างเงี้ยมันก็จะพูดกันไม่รู้เรื่องแล้ว
อืม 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 ไม่รู้เรื่องเลย
ระหว่าง
ไม่ว่าจะเป็นชุดไหนมาบริหารราชการณเวลานั้น
ไม่รู้เรื่องแล้ว ก็ไม่ได้ ค่ะณเวลานั้น
ก็จะพูดไม่รู้เรื่องอยู่ดี
ก็จะพูดยาก
อา
จะทำความเข้าใจกับประชาชนน่ะยาก
ค่ะ
นะคะหรือว่าเกิดปัญหาขึ้นมาตรงนั้นเลย
นี่พูดยากทุกรัฐบาลเลยนะคะ
<chuckles> อะไรวิกฤตของเมืองยังไม่พ้นเนาะถ้าพูดถึงต้องไปศึกษาหรือวิเคราะห์ในภาคใหญ่ที่เขามีนักโหราศาสตร์การเมืองโดยเฉพาะเขาจะอ่านแต่ดวงเมืองดวงประเทศโดยเฉพาะ
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
เป็นภาพกว้างนะคะแล้วก็ถ้าเผื่อว่าดาวพระเคราะห์องค์นี้ยังไม่เคลื่อนไปเนี่ยเรื่องพวกนี้จะเกิดขึ้นอยู่
ค่ะ เมื่อไหร่เคลื่อนคะ
<laughs> เอาอย่างนั้นเลยนะ เดี๋ยวใกล้ๆวันเกิดเมืองก็จะเปลี่ยนละ
<laughs> อา
นะคะก็จะเดี๋ยวจะถึงวันเกิดเมืองแล้ว
ค่ะ ค่ะนี่คือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในเรื่องของดาวจรแล้วเวลาดูเราก็ดูดวงเมือง
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะดาวจรที่มากระทบ ใช่แล้วก็ดูเมืองเป็นหลักแต่ว่า
อืม
ดาวที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าณขณะนี้ทำปฏิกิริยาต่อมันจะเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมานะคะแก้ยาก
อืม
ทำความเข้าใจก็ยากนะคะคนที่เป็นผู้นำก็ต้องพยายามสุดชีวิตแหละ
อืม ค่ะ
ที่จะทำให้ออกมาดี
ค่ะ
ซึ่งมันก็ยากอยู่
อืม <chuckles> สุดท้ายถ้าหากว่าดาวเมืองหรือดวงเมืองไปในวันเวลาที่ดีพอเวลานั้นเราก็จะมีผู้บริหารประเทศที่
นะคะ <chuckles> ค่ะ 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 อืมค่ะ ใช่เขาเข้ามาเอง
อาจจะทำให้ชาวบ้านพึงพอใจได้มากขึ้น
ใช่ค่ะนโยบายต่างๆก็จะเปลี่ยนไป
อา
นะคะหรือผู้นำหรือท่านที่มาเข้ามาบริหารในตำแหน่งแห่งที่ที่ถูกที่ควรน่ะ
ค่ะ
ก็จะมาทำความเข้าใจแล้วก็เกิดผลประโยชน์ต่อประชาชนนะคะในประเทศได้
อืม อืม
ก็ไม่นานไม่นาน
ค่ะไม่นาน
นะคะไม่นานไม่นานไม่นานนะคะ
<chuckles> คุณติ๋มบอกไม่นาน ค่ะก็มีคำถามคอมเมนต์กันมาได้นะคะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองก็ได้นะคะก็จะได้เอาคำถามมานี้มาวิเคราะห์ออกอากาศแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูผ่านทางออนไลน์แบบนี้ไปด้วยนะคะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเกี่ยวกับการกระทำหรือว่ากรรมเรากันแน่นะที่ส่งผลให้ชีวิตเราเป็นแบบนี้นะคะถ้าชอบก็กดเม้นต์
อืมค่ะ ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะคอมเมนต์กันมาได้ฝากคำถามกันมาได้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
ค่ะ
เราต้องการยอดติดตามจากทุกคนอยู่นะคะ